ครับทักทายยามเช้าครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 ตุลา 68 ครับ ครับวันนี้ก็ ต้องวันนี้ <laughs> มีกฐินโอ้โหบ้านเองอำเภอโนนสูงของเราเอง15 ถึง 20 วัดนะครับแม่ โอ้เยอะมากประมาณ 10 ถึง 15 วัดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยู่ไกลวันไหนก็ทำบุญทำทานกันนะครับตามกำลังศรัทธานะครับ อย่าลืมเอาภาพสวยๆมาฝากดาด้วยครับ ท้องฟ้านะครับท้องฟ้าก็มีเมฆอยู่บ้างนิดหน่อยเมื่อวานก็มีฝนปล่อยๆอยู่นิดนึงครับ ครับประมาณนี้ครับอำเภอโนนสูงตัวนี้อยู่ทางแยกเข้าบ้านจากข้างใต้นะครับ SP สิริอนันต์ ปั๊มนะครับ ครับก็ขอมีความสุขทำบุญนะครับไปวัดไปวาสบายใจ นะครับมีโรงทานแทบทุกวัดเลยนะครับ <laughs> ก็ ขอให้มีความสุขนะครับวันนี้วันช่วงเทศกาลกฐิน1 เดือนนะครับ ประมาณ4 สัปดาห์นะครับนี่สัปดาห์แรกนะครับ เมื่อวานก็มี 2-3 วัดนะครับวันนี้อีก10 ถึง 15 วัดแล้วอำเภอโนนสูงเองครับโชคดีเป็นตั้งใจครับเดินทางปลอดภัยนะครับครับค่อยๆอย่ากินกันหลายนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะ กลับบ้านลำบากครับสวัสดีครับโชคดีเป็นตั้งใจ